สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาสมาชิกทุกท่านนะครับ ไปเที่ยว อยุธยานะครับ จะเป็นเซ็นทรัลอยุธยาเปิดใหม่นะครับโดยรถไฟฟ้า MGEP รุ่นนี้นะครับ จุดเริ่มต้นจาก นครสวรรค์นะครับ ก็จะใช้ระยะทางประมาณ 100 กว่ากิโลเมตร ไปกลับก็น่าจะประมาณ 200 กิโล นะครับ ก็ไม่รู้ว่าที่เซ็นทรัลอยุธยาตอนนี้จะมีจุดชาร์จหรือยังนะครับ เพราะว่าปกติแล้ว ที่เซ็นทรัลเนี่ยจะมีจุดชาร์จสำหรับรถไฟฟ้า แต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นห้างเปิดใหม่นะครับ ก็เลย อาจจะยังไม่ได้ลงจุดชาร์จนะครับ ก็เดี๋ยวไปรอดูนะครับ เพราะว่าใน แอป PlugShare เนี่ยก็ยังไม่มีจุดชาร์จโชว์ขึ้นมา ก็คิดว่าอาจจะไม่ได้ชาร์จ แต่ว่าด้วยระยะทางเนี่ยเราสามารถที่จะขับไปและกลับได้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูนะครับว่ารถไฟฟ้าคันนี้จะไปถึงเซ็นทรัลอยุธยาไหม แล้วก็เป็นยังไงบ้างกับห้างเปิดตัวนะครับ ได้ข่าวว่าเขาเปิดตัววันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ ก็จะไปดูกันว่าในห้างนั้นมีอะไรบ้าง เราก็จะรีวิวให้ดู มีร้านอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ แล้วก็มีใหญ่โตแค่ไหนสวยแค่ไหนเดี๋ยวรอชมนะครับ เดี๋ยวเรา จะเริ่มเดินทางนะครับจาก นครสวรรค์ไปอยุธยานะครับ ตอนนี้ เราผมจะ reset trip นะครับ ตอนนี้ก็เลขไมล์อยู่ที่ 29,893 กิโลนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งต้น reset trip ให้นะครับ ก็จะขึ้น zero ตรงข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าทริปนี้เราจะใช้ไฟฟ้าไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ค่าไฟเท่าไหร่นะครับ เราเริ่มชาร์จที่บ้านนะครับ ผมใช้เป็นตู้ไฟแบบนี้ นะครับ ซึ่งจะเป็นมิเตอร์แบบ TOU นะครับ เป็นมิเตอร์ TOU เดี๋ยวจะมีทำคลิปแยกมาให้ว่าTOU ทำยังไง การติดตั้งตู้ยังไงนะครับ หลักการในการเตรียมไฟบ้านยังไง แล้วก็ rate ไฟจะเป็นยังไงนะครับ เบื้องต้นผมแจ้งก่อนว่า ผมจะใช้ TOU rate off peak 100% นะครับ จะอยู่ที่ค่าไฟหน่วยละ 2.6 บาท นะครับ หน่วยละ 2.6 บาทนะครับ รถไฟฟ้ารุ่นนี้ MGEP มี แบตเตอรี่อยู่ที่ 50.3 กิโลวัตต์อาวหรือกลมๆว่า 50 แล้วกันนะครับ หรือง่ายๆว่าคือรถเนี่ย1คันเนี่ยเต็มถังก็คือ 50 หน่วย นะครับ โดยที่หมายความว่า 1% เนี่ยก็คือจะเป็นครึ่งหน่วยนั่นเอง เพราะว่า 100% ก็คือ จาก 50 ใช่ไหม 1% ก็คือ 0.5 หน่วย นะครับ หน่วยละ 2.6 บาท ก็คือจะเป็นเปอร์เซ็นต์ละ 1.3 บาทนะครับ ก็เพื่อนๆจำตัวเลขนี้ไปก่อนว่า 1% จะใช้ค่าไฟอยู่ที่ 1.3 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสรุปแล้วเบ็ดเสร็จค่าใช้จ่ายในการเที่ยวทริปนี้เท่าไหร่ นะครับ เราก็จะออกเดินทางกับ MGEP รุ่นนี้นะครับ ก็จะใช้ระยะทางประมาณ 200 กว่ากิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ทางผมหรือแอดมินแชมป์เนี่ยได้ทำ ตกแต่งภายในเอาไว้นะไม่ว่าจะทำเบาะ นะเปลี่ยนเบาะเป็นสี สี ไวแดงนะครับแล้วก็จะทำที่ร้านไอโมกิ หรือว่าจะทำ ambient light นะแต่ตอนนี้มันยังสว่างอยู่นะอาจจะไม่ชัดมากเดี๋ยวตอนถ่ายขากลับ มืดๆอาจจะได้เห็นนะครับ แล้วก็ทำ wrap สติ๊กเกอร์ทำอะไรหลายอย่างนะแล้วก็ทำตัวกล้องตัวนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเห็น เป็นชุดแต่งนะของแต่งของแอดมินแชมป์เองนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันวันนี้นะสุดท้ายเราจะใช้ไฟเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวจะไปพร้อมกันด้วยกันเลยนะครับ เราจะไปเที่ยวด้วยกันนะครับ ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในทริปนะครับ อ้าวมีใครบ้างสวัสดีครับสวัสดีครับ
bye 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 ก่อน bye
อันนี้นิวตันแล้วก็คุณยายแล้วก็ คุณแม่ค่ะ
วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปไหนครับ
ไปไหนนิวตันจะไปไหนนะวันนี้
เดี๋ยวเราจะไปไหนนะครับ
ท่านจะไปไหนครับ
โอ้ย
เขาถ่ายแล้วเขาถ่าย
ไปกินอะไรนะกุ้งเผาเหรอ
ท่านจะไปไหนครับ
ใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ
จะไปไหนกันเอ่ย
วันนี้จะพาลูกไปไหนคะคุณพ่อ
ก็วันนี้เราตั้งใจที่จะไปเซ็นทรัลอยุธยานะครับจะข่าวเขาเปิดวันที่30พฤศจิกายนนะครับวันนี้วันที่5ธันวาคมนะครับเป็นวันพ่อเราก็จะพาครอบครัวไปเที่ยวที่เซ็นทรัลอยุธยาด้วยรถไฟฟ้าคันนี้ครับ MGEP ครับ ครับเราออกเดินทางจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับด้วยแบตเตอรี่เต็ม 100% ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปที่อยุธยาก็ระยะทางน่าจะประมาณ120 โลโดยประมาณนะครับก็ไปกลับก็ประมาณ240 กิโลก็จะดูว่าจะไปได้ไหมแล้วก็ที่เซ็นทรัลอยุธยาจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับก็เดี๋ยวจะไปรอดูกันนะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้ป๊าป๊าขับรถก่อนแล้วกันนะคะ
เจอกันครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้มาถึงที่เซ็นทรัลอยุธยาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราใช้ระยะทางไปทั้งหมด143ประมาณ144กิโลเมตรนะครับใช้แบตเตอรี่ไป 47% ถึงห้างก็น่าจะประมาณ เกือบ145กิโลจากบ้านนะครับ ก็ อย่างที่เราคุยกันอย่างที่อธิบายในคลิปไปนะครับก็ใช้ไฟฟ้าประมาณ60 บาท โดยประมาณนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับเซ็นทรัล อยุธยานะครับอยู่ริมสายเอเชียเลย นะครับรถจะติดนิดนึงนะครับถึงเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปให้ดูข้างในห้างว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ เซ็นทรัลอยุธยานะครับเพิ่งเปิดใหม่ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลนะครับอยุธยาแล้วเป็นห้างใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวนะครับ ก็ คนค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ มีจัดธีม ออกเป็นแนวไทยๆนะครับ ตอนนี้ก็พาครอบครัวมาเที่ยวแล้วนะครับเราถึงที่นี่โดยใช้แบตเตอรี่ไปทั้งหมด 47% กับระยะทางประมาณ 145 กิโลเมตร นะครับ ก็จริงๆแล้วเราสามารถขับกลับได้เลยนะ แต่ว่า อาจจะขากลับอาจจะแวะสักนิดนึงหรือเดี๋ยวเราจะตัดสินใจอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่า ระยะที่วิ่งได้เนี่ยถ้าวิ่งของขามาเนี่ยผมวิ่งมาประมาณ100 100 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยเฉลี่ยนะ ก็ระยะทาง 300 กิโลเมตรเนี่ย ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยอันนี้ทำได้สบายๆก็อยู่ที่ห้าง ครับเซ็นทรัลอยุธยา นี่ก็จะตกแต่ง สวยดีนะ แล้วก็ตอนนี้เขามีเหมือนกับว่าเป็น festival อาหารไทยด้วยนะครับ มีร้านค้าเยอะแยะเลย ก็ใครจะพาครอบครัวมาเที่ยวในวันหยุดก็ดีเลยครับที่นี่ เป็นเทศกาลอาหาร เขาจะแต่งเป็นธีมเหมือน อยู่อยุธยานะครับ ก็จะใส่ชุดไทยกัน ก็จะมีบูธ ครับของกิน ของโบราณของโอท็อปครับเต็มเลยนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศ ของห้างเซ็นทรัลอยุธยานะครับ มีอาหารไทยที่หากินยากๆนะครับ ชื่อว่าเพลินนครนี่เนี่ยตกปลา เห็นไหมเหมือนงานวัดใช่ไหม จะมีกิจกรรมต่างๆ ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีงานจัดงานเหมือนโชว์รถด้วยนะแบบเหมือนมอเตอร์โชว์ด้วยนิดนึงนะครับ แต่คนค่อนข้างเยอะเลย ครับตอนนี้เป็นส่วนในของรอบขากลับนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ บางปะไม่ใช่สิสิงห์บุรีนะครับอยู่ช่วงสิงห์บุรี อยู่พีเอโอต้านะครับสิงห์บุรีนะครับ ก็จริงๆแล้วแบตเตอรี่มันพอนะแต่ว่าวันนี้เราจะแวะชาร์จ นิดนึงนะครับพอดีจะเข้าห้องน้ำด้วยอาจจะสัก5 นาที10 นาทีนะครับแล้วเราก็จะเดินทางกลับจริงๆแบตเตอรี่ก็พออยู่แล้วแต่ว่า อุ่นใจนะครับอุ่นใจเผื่อเหตุไม่คาดฝันจะได้ หรือเราจะทำความเร็วได้อะไรเงี้ยเราก็อาจจะเข้าห้องน้ำด้วยอะไรด้วยก็ประมาณ5 นาที10 นาทีนะครับ ก็จะจบทริปนี้นะครับ ครับตอนนี้ใช้เวลาชาร์จไป 8 นาทีจริงๆเราต้องการอีกแค่ 30% ก็ถึงบ้านแล้วนะจริงๆ 5 นาทีก็พอแล้วนะครับ เราก็หยุดชาร์จเลยนะครับใช้ไป 8 นาที 46 วินาทีแล้วก็ไฟอีก ได้ไฟมาประมาณ 7 กิโลวัตต์นะครับ ตอนนี้ระยะทางถึงบ้านอีกประมาณ 60 กิโลนะครับจริงๆใช้อีกแค่ประมาณ 20% ก็พอแล้ว แต่ว่า ก็มาชาร์จ ระหว่างรอนะฮะ ระหว่างเข้าห้องน้ำ อย่าลืมนะสำคัญนะ ปิดฝาด้วย <laughs> นะลืมประจำ ก็แค่นี้แล้วก็พร้อมเดินทางกลับบ้านแล้วครับ โอเคนะครับตอนนี้เราได้จบทริปเที่ยวรอบนี้แล้วนะครับก็ ถึงบ้านโดยแบตเตอรี่เหลือ 15% นะครับ อย่างที่เราได้แจ้งไปนะครับว่าจริงๆแล้วเมื่อกี้เนี่ยเราใช้แบตเตอรี่พอนะคือไม่ต้องเติมก็ได้แต่ว่า เมื่อกี้นี้เราเติมไปจาก 25 ถึง 37 เนาะก็เป็นประมาณ 12% นะครับแต่ว่าเราเหลือถึงบ้านเนี่ย 15% หมายความว่าถ้าเราไม่ชาร์จเลยเนี่ยมันก็ถึงบ้านเหมือนกันนะครับอาจจะเหลือประมาณ 3-4% แต่เราก็ชาร์จไปดีกว่านะจะได้ไม่ต่ำมากเกินไป นะครับทริปนี้เราใช้ระยะทางไปทั้งหมด293 กิโลเมตรนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะแบตถ้าเราไม่ชาร์จเลยเนี่ยมันจะเหลือประมาณ 3% ก็จะวิ่งต่อที่ประมาณ 10 กิโลโดยประมาณนะก็ มันจะวิ่งได้ระยะทางจริงๆนะครับแบตเตอรี่เต็มถังเนี่ยเต็มก้อน <laughs> หรือเรียกอะไรดีนะครับก็ประมาณ300 กิโลกลมๆนะใช้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 16.2 กิโลวัตต์อาวต่อ100 กิโลเมตรนะครับ ก็ใช้ไฟค่อนข้างประหยัดเลยนะครับแต่ว่าผมวิ่งค่อนข้างเร็วนะเพราะวิ่งทางเส้น สายเอเชียเป็นหลักก็จะใช้ความเร็วประมาณ100 110 120อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ค่าเฉลี่ยนี้อันนี้คือมันนับตอนจอดด้วยมันเลยอาจจะน้อยลงกว่าปกตินิดนึง นะครับค่าไฟนะครับก็ ถ้าเราไม่ได้นับไอ้ตัวเมื่อกี้นี้เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะแบตเตอรี่มันขับถึงนะครับก็เราจะใช้เหลือ 3% นะครับ ถ้าเราไม่ได้นับตรงเมื่อกี้นี้แต่ตรงเมื่อกี้เนี้ยไอ้ตรงจุดเมื่อกี้นี้เราชาร์จไปเราใช้เงินไปทั้งหมด28 บาท นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้นับเพราะว่าแบตเตอรี่มันถึงเนี่ยมันก็จะใช้ค่าไฟไปทั้งหมด อยู่ที่ 97% หรือประมาณ100อีกกับอีก10 บาท นะครับระยะทาง293 กิโลแต่เราใช้ค่าไฟไป100ประมาณ110 บาทเกือบ120เอาตีกลมๆว่า120 บาทแล้วกันนะก็ตกประมาณกิโลเมตรละ40 0.40 ประมาณ45 สตางค์ตีกลมๆว่า50 สตางค์แล้วกันนะประมาณ50 สตางค์ต่อ1กิโลเมตรนะก็ลองคิดดูแล้วกันว่าประหยัดแค่ไหนนะ ถ้ารถน้ำมันเนี่ยไปทริปนี้ก็อาจจะประมาณ เกือบพันอ่ะ 700-800 ได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ถึงที่ บ้านที่นครสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยผมอยู่นครสวรรค์นะครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ambient light ที่ผมใส่เข้ามาก็จะประมาณนี้สามารถเปลี่ยนสีได้เยอะมากเลยอันนี้ก็ผมเซตสีเป็น standard ไว้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ ใช้ไฟไปเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ตอนนี้ช่วงเวลาตอนนี้ว่าประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าไอ้ที่เราว่าเราคำนวณไฟเป็น TOU เนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นตู้ไฟของผมนะครับ ก็ มันจะมีระบบที่ผมทำเอาไว้ก็จะเป็นระบบที่ จะตั้งเวลานะครับ เนื่องจากไอ้ตัวชาร์จของผมเนี่ยมันไม่มีตัวตั้งเวลาในตัวนะ ก็จะทำระบบที่เป็น ปี magnetic มีตัว control switch อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็จะมีตัว ตั้งเวลาไว้4 ทุ่ม มันก็จะสั่งจ่ายไฟมานะครับ หมายความว่าเรา เวลาเรามา ถึงบ้านเนี่ย ไม่ว่าจะถึงบ้านประมาณทุ่มถึง2 ทุ่มเนี่ย เราก็ มาเสียบสายไปได้เลย นะครับ สายผมก็จะ เก็บไว้อย่างดีนะครับ เราไม่จำเป็นต้องรอแบบตื่นมาแบบ4 ทุ่มใช่ไหมตื่นมา4 ทุ่มเพื่อแบบมาชาร์จนะครับ มันก็จะแบบลำบากชีวิตหน่อย นะ แล้วก็เสียบไปเลย นะครับ นี่ก็เสียบแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็เสียบแล้วนะครับ แต่ว่า ตู้ไฟเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ทำงานถูกไหม เดี๋ยวผมจะจำลองตอน4 ทุ่มไปดูนะครับ มันก็สมมติว่าตอนนี้มัน4 ทุ่มแล้วนะครับ มันก็จะ เดี๋ยวเปิดออนก่อนนะ ถ้าเกิดสมมติ4 ทุ่มเนี่ยได้เวลาที่มันตั้งไว้ เครื่องมันก็จะติดอัตโนมัติ แล้วเราก็ล็อกรถเอาไว้เลย นะครับ
Hello, welcome to use MG Charging Wall Box.
เรียบร้อยนะครับ เราก็จบทริปนะครับ เที่ยวเรียบร้อย แล้วก็มาถึงบ้านเราก็ชาร์จรถทิ้งไว้เลยนะครับ ชาร์จรถทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยว4 ทุ่มเนี่ยมันก็จะมีระบบจ่ายไฟอัตโนมัติให้จากอุปกรณ์ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ก็แค่นี้ครับ เรื่องของทริป ก็ใครสงสัยอะไร อยากสอบถามปัญหาอะไร หรืออยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไรก็แจ้งมาได้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ